ท่านคะสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน เอาบุญมาฝากนะคะ เอาบุญมาฝากทุกท่านทุกคนค่ะวันนี้เป็นวันพิเศษใครรู้มากเป็นวันพิเศษอันไหน ไปตักบาตรทำบุญมาแล้วนะวันนี้คนไม่เยอะเนาะแต่ดีมีเยอะ เพราะ เราตั้งใจทำทุกวันนะทุกท่านเราตั้งใจไปเยอะ เด็กก็มี ก็ มีหรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรา พูดใหม่หรือเปล่า ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคนนะคะ อนุโมทนาสาธุกับแม่แม่ด้วยนะคะ ว่า นะคะขออนุโมทนานะคะ มาฝากทุกท่านขอให้รับ ไป
นางบอกว่าย้อนหลังวันเกิดที่แม่ birthday ให้แม่ตั้งแต่ วันที่แปดผ่านมาแล้วจ้านางมาเซอร์ไพรส์เรา ก็เท่านั้นเอง นางไม่ได้อยู่นางก็โทรมา แม่ก็โทรไปติ้งติ้งนาง ไม่ได้ตั้งใจแต่ก็เลย มาซ้อมฝึกบอกว่าแม่ออกไปใส่บาตรนะ คลิปนี้แม่ยังไม่ได้เอาลงนะ จะเอาลงตอนที่นางสะใภ้เราก็สะใภ้ลูกก็สะใภ้อะ แค่นี้เองแต่ จัดเตรียม หั่นอะไรมาฉลองวันที่นางกลับนะคะ ไปดูกันค่ะตอนหัวค่ำค่ะเราก็บัดน้องชายมารับไปสนามบินแล้วเอาหลานน้อยไปด้วย นางน่าจะโอเคแล้วแหละกับสิบวันที่สิบห้าที่ผ่านมาก็ birthday หลานตัวน้อยอีกหนึ่งคนนะนะเมื่อวานนี้ก็ไป แจกนะอันนั้น birthday หลานน้อยอีกหนึ่งชุดนั่นแหละเห็นละ ที่เหลือให้แม่ ไปติดตามกันค่ะแม่ก็ วันที่ลูกกลับก็จัดเลยค่ะค่ำมาค่ะชุดใหญ่รองจากแม่เอาไปให้คุณตาคุณตาเกิดวันที่สิบสาม กุมภา ก็ไป birthday ตาอีกหนึ่งชุด ค่อยก็เพิ่งถึงบางอ้อว่าอ๋อนางย้อนหลังให้สามงาน ของแม่วันที่แปดหลานน้อยวันที่สิบห้า คุณตาวันที่สิบสามเดือนเดียวกันจ้า เออเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็จัดต่อค่ะ
มาค่ะกำลังเตรียมงานค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกท่านค่ะหั่นแป๊บๆนะคะ มาดินเนอร์กันค่ะ เมื่อคืนนี้ ถึงว่าอะไรแปลกๆถึงว่า นะคะเราจะเอาสตรอเบอรี่แทน แทนแอร์
มะเฟืองนะคะทุกท่านคะพอดีมีในบ้านเนาะมะเฟืองชอบกินมากหมดแล้วค่ะ มะเฟืองหมดแล้วก็เอาสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่มาเป็น แทนมะเฟืองนะคะ เราจะกินแหนมเนืองกันนะมาดินเนอร์กันค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมนะคะกำลังเตรียมท่านะคะ กำลังเตรียมท่านะคะใครอยากกินก็มาเด้อ มาค่ะ ตกใจเลยงานขาวดำนี้อีกแล้วที่งานค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะกินด้วยกันนะคะมาทานด้วยกันค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เอาอีกสักหนึ่งลูกเนาะหนึ่งลูกก็ได้หลายคำนะเราแบ่งเป็นสามสามก็ได้หกคำเลยเด้อ ได้หกห่อเลยเด้อ แป๊บๆนะ อือหือนะคะเห็นไหม สีสันเป็นอย่างนี้นะคะโอเคค่ะพอก่อนเนาะ อือหือ วันนี้เราจะมาดินเนอร์กันหน้าบ้านนะคะ อันนี้แป้งแป้งมีแค่นี้นะ ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะนะนี่เลย หั่นค่ะเตรียมท่าค่ะ เอาเล็กๆนะ กินคำใหญ่กว่าได้นะคะแต่ผักอะใส่หลายๆอย่างมันก็ มันก็คับปากแล้วนะคะน้องค่ะตอนนี้กำลังเตรียมท่านะคะ กำลังเตรียมงานนะคะกำลังเตรียมงาน จะดินเนอร์กันนะคะ ต่อค่ะ ต่อค่ะ เอาตรงไหนดีเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ โอ้ย กระเทียมกับพริกเราเอาลงที่เดียวกันหมดแล้วเด้อ กระเทียมกับพริกเราเอาลงที่เดียวกันหมดนะหมูยอใส่ตรงนี้นะเออแหนมเนืองใส่ตรงนี้นะน้อง วันนี้จะกินสอง สองชิ้นพอเนาะเหลือไว้ชิ้นหนึ่งนะคะ มันหมดมันอาจจะไม่หมดนะ อือหือ เอาน้องๆเข้าที่นอนหมดแล้วนะคะ เอาน้องๆเข้าที่นอนหมดแล้วนะคะ โอ้ว่าเราตามหาอะไรที่ในห้องเนาะ สุดท้ายท้ายสุดอะยาย อือฮึบอกตรงๆว่ายายก็แล้วกันเนาะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะอันนี้เหลือเหลือไว้ก่อนดีกว่าเนาะมันเยอะเกิน มันเยอะเกินก็จะเหลือไว้นะ เก็บไว้หนึ่งชิ้นนะเผื่อมันกินไม่หมดนะ ใส่ไว้ มาค่ะใครจะมาทานทานด้วยกันเด้อมีเยอะมากค่ะทุกท่านค่ะ เยอะมากๆนะคะมีผักมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ อยู่ตรงนี้หมดนะ มากินด้วยกันมาทานด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อมามามา บรรยากาศชิวๆบรรยากาศชิวๆชิวๆนะคะกระเทียมกระเทียมเราเอาใส่ตรงนี้ไปแล้วเนาะ กระเทียมพริก กระเทียมพริกพริกพริกแดงพริกขาวลงหมดแล้วนะคะ แล้วเราไปตัดตรงนี้มันมีหลายอย่างนะคะ ก็เพิ่มมาเนาะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะไปอันนี้เราจะรวบรัดตัดความนะ รวบรัดตัดความว่าเออเรามาอยู่ตรงนี้เด้อ แช่ไว้ตรงนี้เนาะ หรือว่าเอาถาดตรงนี้ดีกว่า อ่ะตรงนี้ก็ได้นะ มาค่ะมาทานด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่เพื่อนทานด้วยกันค่ะ มาทานด้วยกันเด้อเจ้า สวัสดีสวัสดีเน้อเจ้ายังไม่ถึงเวลา นะคะ มาโยโย่ด้วยกันเด้อมาใครว่างก็มาเด้อมามามาค่ะ ทุกท่านเชิญค่ะนี่ อยู่คนเดียวนะคะทุกท่าน เวลานี้อยู่คนเดียวนะคะจะให้ ดูว่าเอออยู่คนเดียวยังไงเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็เอาไฟสปอตไลท์นะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์เนาะ ตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะโอ้เพิ่งให้ได้ห้านาที มาทานด้วยกันเด้อก็จากวันนี้บรรยากาศชิวๆนะคะ บรรยากาศชิวๆท้องไร่ท้องนานะนู่นค่ะ อันนี้ก็นั่งคนเดียวเนาะเมื่อวานนี้ทานกับลูกเนาะเมื่อวานนี้กับคนเดียวนะคนละคนละมุมนะเมื่อวานนี้ตอนกลางวันนะยังประมาณนี้นะแต่ตอนนี้มาชิวๆอยู่คนเดียวนะใครว่างก็แวะเวียนมาเด้อมากินกับแอดเด้อ มากินกับแม่นมเด้อแม่นมก็อยู่คนเดียวเงานะ มาค่ะเดี๋ยวแอดก็จะเริ่มนะคะ โอ้ยกำลังจะอัดคลิปพ่อหลวงเปิด เสียงเพลง มีผักทุกอย่างนะคะทุกท่านมีผักทุกอย่างเด้อ มีผักทุกอย่างเลยที่จริงเขามีตะก๊อกตะแป๊กมาขี้เกียจนะนี่ค่ะ นะฮะเห็นไหม เห็นเลือเปล่าเห็นแล้วเปล่านี่นะนี่เลย <laughs> อลังการงานสร้างไหมอยู่คนเดียวลูกจัดให้ค่ะ ลูกจัดให้อันเนี้ยแบ่งครึ่งแต่วันเนี้ยเยอะกว่าเนาะแล้วก็เหลือไว้อีกชิ้นหนึ่งอืม ไม่แน่ใจว่ากินไม่หมดแน่นอนกินไม่หมดแน่นอน เมื่อวานนี้ก็กินไม่หมดแบ่งครึ่งอะนะประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะเส้นวุ้นเราก็ลวกเองเนาะ เอาส้อมมาก่อนค่ะส้อมอยู่ไหน ส้อมค่ะส้อม เอาส้อมไปไหนอะ ส้อมไปค่ะ มาแล้วค่ะเดี๋ยวไปเอา กระดาษเช็ดชู่เนาะ กระดาษเช็ดชู่มาก่อนแป๊บหนึ่งตั้งไว้ไว้ตรงนั้นนะคะก่อนแป๊บนึง บ้านประกาศเพื่อนของแม่เสียชีวิต เพื่อนของยายนะเสียชีวิต แล้วก็เรากับลูกสาวเขาก็เป็นเพื่อนกันนะ แล้วเมื่อคืนนี้ที่ว่าเสียงอะไรในในในห้องนอนอ่ะไม่ได้หลับไม่นอนอ่ะคลิปมีตอนเช้าแล้วนะ มีตอนเช้าแล้วค่ะคลิปตัวนั้นอ่ะนะเดี๋ยวจะเอาต่อเนื่องตรงนี้นะแปลกประหลาด วิญญาณมาจริงๆอ่ะคนที่เชื่อมั่นนะสัญชาตญาณเออเขาเรียกอะไรมีเซนส์อ่ะเออ หนูอ่ะเป็นเล่น คิดว่าหนูนะตอนแรกว่า มันจะใช่หนูเหรอทำไมมันวิ่งเข้าในบ้านเราได้ตอนนั้นที่แมวมีเป็นสิบตัวเนาะ เอ๊ะทำไมเนาะคิดถามตัวเองทั้งวันวันเนี้ยแล้วก็เอาถุงตรงนั้นอ่ะนะเอาถุงตรงนั้นมาออกมา เอาถุงตรงนั้นเอาออกมาตากแดดที่พี่เพื่อนๆเอาออกมาคุยเอามาโยนหน้าบ้านเดี๋ยวลูกว่าแม่ทำอะไร แม่รื้อที่นอนเมื่อคืนแม่ไม่ได้นอนเสียงหนูร่วมเห็นน้องสาวบอกว่ามีงูเหลือมแถวๆบ้านพี่เด้อเอาเราก็กลัวเนาะ ช่วงสองวันอ่ะน้องโทรมาวันก่อนอ่ะเอ๊ะเหรอ มันมีด้วยเหรอมากับน้ำเขาบอกไง เราก็ว่ามันใช่เหรอจริงๆเหรอ ก็เมื่อคืนนี้ก็เลยกังวลเนาะกังวลว่าเออมันจะใช่เหรอเอ้าทำไมมันเข้ามาถ้าเป็นหนูมันก็กัดถุงเราเละตุ้มเป๊ะใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นหนูจริงๆอะนะมันไม่เหลือหรอก มันมันไม่เหลือหรอกมันต้องกัดของเรากระจุยกระจายนะมันมีปลอกหมอนอะถ่ายไว้หมดแล้วนะ ถ่ายทำคลิปไปหมดแล้วนะประมาณนี้นะ แต่ที่แน่ๆมันมาได้ยังไงเอ้ย สรุปแล้วมาสรุปตอนเย็นอ่ะนะ แล้วตั้งแต่บ้านเราที่ย้ายมาอยู่นี่ยายไม่เคยมา ยายไม่เคยมาเราทำบุญสองครั้งยายก็ไม่เคยมานะเขาบอกว่าเขาเดินลำบาก ตอนนั้นเขาแปด เออจะใกล้จะ ใกล้จะแปดสิบแล้วแหละ ก็เลยมีความเชื่อว่าคงใช่แหละ อันนี้เล่าสู่กันฟังนะคะพวกท่านมีไหมเคยมีไหม ทั้งที่เราไม่รู้รู้ข่าวแต่ก็เอานมอะไรไปเยี่ยมเยี่ยมบ่อยเหมือนกันนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมกับยายแล้วแหละ เอาไปเยี่ยมยายเนาะ ก็ไปแหละไอ้ปีใหม่ก็ไปไปขอพรแล้วแหละไปทุกครั้งอะนะ ไปทุกครั้งไปทุกครั้งเลยประมาณนี้ ไปทุกครั้งที่ ที่ไปขอพรอ่ะนะปีใหม่สงกรานต์อ่ะเอออันนี้เราก็ไปขอเนาะประมาณนี้ แต่จู่ๆอ่ะอืมจู่ๆอ่ะเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นเออก็งง จิตและวิญญาณมันมาหากันสื่อสารกันจริงๆอ่ะอันอันนี้เรื่องจริงอ่ะนะ เขาเป็นเพื่อนกันนะเขาเป็นสาวเขาอยู่ด้วยกันอือเขาเป็นเพื่อนกันเหมือนเหมือนเรากับลูกเขาเนี่ยแหละเออเป็นเพื่อนกันเออเรากับลูกสาวเขายิ่งแน่นแฟ้นเพื่อนอะนะ ประภัยอะอัมไอ อัมภัยอะนะ ชื่อเขาชื่ออัมภัยแต่เราชื่อพวงเออประมาณเนี้ยพอพานหมดเลยรุ่นเราอะนะ พ่อแม่ตั้งให้เป็นพอพานที่เราเคยพูดในไลฟ์นั่นแหละ ชื่อพอพาน เอาแมวได้ตรงนี้เราไม่ยอมแล้วทีนี้ ได้กินตรงนี้ก็ไม่ยอมละ ชื่อพอพานทีนี้เราก็ เป็นเพื่อนกันพี่กุลอัมภัยชุมพร อะไรอีกเนาะเยอะแยะนะลำไพเออลำไพพิกุลเออพี่เอาพอพานนั่นแหละขึ้นหน้านะ อ่าแล้วก็แปลกกับเขามีคนเดียวชื่อนวลจันทร์ก็คือ ลูกป้าชื่อนวลจันทร์ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาคลอดแล้วเขาไม่แจ้งใครมั่งแล้วก็ตกชื่อไม่รู้ว่าไปบ้านพ่อกำนันสมัยก่อนเป็นพ่อกำนันเนาะตั้งชื่อให้พวกเราอะนะ ประมาณนี้นะท่านคะ โอเคนะคะ เออก็เล่าสู่กันฟังจู่ๆอ่ะ กำลังจะอัดคลิปเอ้าผู้ใหญ่บ้านมาประกาศงงเลยอ่ะ เอ๊ะอะไรเนาะถึงบางอ้อเลยนะ พ่อพ่อเขาประกาศออกมาถึงบางอ้อเลยนะอ้าวที่จริงอะยายนี่เอง ไม่เคยมานะแต่ทำไมบุกถึงได้ห้องนอนเรา ประตูเท่าที่ที่เราบอกทุกครั้งว่าแมวจะบุกเข้าห้องนอนเรา แต่รู้ไหม รู้ไหมว่าแอดทำอะไรไว้ ไปดูนะ ไปดูคลิปนะ เดี๋ยวแอดจะเอามาต่อท้ายตรงนี้ เอาต่อคลิปตรงนี้นะที่แอดเล่าเรื่องอะนะ มีเรื่องที่ว่าสะใภ้อะนะ เออ เอามาต่อท้ายตรงนี้ว่าเสียงอะไรนะทุกท่าน จับตาดูนะ เราเอามาเทเลยนะ เทกลางโล่งแจ้งคิดว่าหนูจะวิ่งออกไง เราก็คิดในใจว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นหนูจริงๆอะนะ ถ้าเป็นหนูจริงๆมันต้องกัดถุงดิ กัดถุงที่ว่าไอ้ มันเป็นปลอกหมอน ปลอกหมอนที่เรามานั่งกับโซฟา เราจะเปลี่ยนทุกปีทุกปี เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาประมาณเนี้ย ชอบสะสมนะของอย่างนี้นะ ประดิษฐ์ประดอยอะโต๊ะโซฟามั่งอะไรมั่ง เออ เปลี่ยนปรับเปลี่ยนกันไป ลูกจนบอกว่าแม่ หนูจะจ้างแมคโครมา เอามาทำไม เอามา เอามานั่นน่ะ เอามา โละของแม่ทิ้งอะ เออ นางก็บอกอย่างเงี้ยนะ ของเราเยอะจริง ลกลุงลังจนทิ้งไม่ไม่เป็นอ่ะ เออ ทิ้งทิ้งอะไรไม่ได้อ่ะ เออ ประมาณนั้นแหละ ซกมกอยู่ตรงนั้นน่ะ เราก็งงอ่ะนะ ซกมกอยู่ตรงนั้นจริงๆ ทีนี้เราก็ซักผ้ายังสะอาดอยู่นะ ผ้ายังสะอาด ชิ้นผ้านะมีสะอาดทุกอย่าง แต่เรายังไม่เก็บใส่ถุงที่คืน แต่เราก็ไปแยกแยกใส่ผ้า แล้วก็เราเอาไปม้วนไว้ตรงนั้นแหละ เก็บเมื่อกี้นี่เอง เก็บเมื่อกี้นี่เอง อ่ะ พอมาตั้งไลฟ์เนี่ยเนี่ยสิบสี่นาทีผ่านมาเนี่ยกำลังตั้งกล้อง อ่า ลงจากน้องแมวมาตั้งกล้อง เอ้า เสียงประกาศแล้วอะ เสียงประกาศ เสียง เสียงตามสายออกแล้วทีนี้ถ้าทุกครั้ง ถ้าสมมติว่าเอาเสียง ดนตรีธรณีกันแสงขึ้น เขาจะตกใจกันไหมทีนี้ อ่า ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็ ก็ไม่เอาขึ้น ก็ไม่เอาเสียง อ่า เสียงไง เนาะ เสียงงานเศร้าๆขึ้นเลยนะ ธรณีกันแสงไม่ได้เอาขึ้น ขึ้นแบบปกติ แล้วก็ประกาศไป ตอนเช้าก็ประกาศหมู่สี่ พรุ่งนี้เผา อ่า บ้านใกล้เรือนเคียงกัน แล้วก็นี่แหละ แม่ของเพื่อนนี่แหละ โอเคนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะ เดี๋ยวเราเอาที่คลิปนั้นเอามาต่อท้ายว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น แอดก็แค่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมีจริงไหม เราไม่ได้หลับเนอะสอง คือ คือตอนนั้นไหนตีเท่าไหร่ไม่รู้ จนสว่าง จนสว่าง หกโมง หกโมงครึ่ง นาฬิกาปลุก เราลุกมาเราเอาไม่เอาอะไร อันดับแรกคือเราหอบตรงนั้นออกมา ออกมาปุ๊บเอามาวางไว้ก่อนยังไม่นั่น เอาเต็นท์วางเลยแดดเริ่มออกละ แดดเริ่มออกละ แดดเริ่มออกแล้วก็เอามาเต็นท์มาวางแล้วก็เออ เออเรียกน้องแมวมาด้วยเนาะ เผื่อมันจะมีตัวไอ้นั่นนะปากแหลมเนาะ แล้วก็เททีนี้เท เทยังไม่หนำใจนะ ก็คิดอยู่ ถ้าเป็นแมงปากแหลมมันก็เจาะถุงเราสิ ทำไมมันปกติ เราก็เอาไม้เขี่ยออกทีละชิ้นละชิ้นนะ ตอนนั้นเราเราเก็บคลิปหรือเปล่าไม่ได้ตอนที่เราเก็บเอาทีละชิ้นละชิ้นมันก็ไม่มี คิดว่าเป็นงู งูทำไมเสียงดัง จิ้งจก จิ้งจกทำไมดิ้น ดิ้นแรงจัง ขนาดเนี้ย อันนี้ อันนี้เล่า เล่านะ แต่ แต่แอดไม่ได้อัดคลิปคิดว่าหนู ถ้าโวยวายไปลูกก็จะว่าละแม่ เปิดประตูทิ้งไว้หนูเข้ามา เออ หนูเข้ามาแทนที่แล้วนู่นนี่นั่น ก็เงียบไว้ แต่ลูกยังไม่รู้นะ ยังไม่เล่าให้ลูกฟังนะ แต่ลูกแม่อะไรวะ แม่เอาถุงมาออกมาตากแดดก็แค่นั้นแหละ เรียกกับลูก เออ ลูกถามนะ จะประมาณนั้นนะ ขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะคะ คลิปนี้ นะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มานะคะ ที่เล่ามาก็ฝากไว้เป็นวิจารณญาณนะ ไม่ให้ใครเชื่อนะ ฝากไว้เป็นวิจารณญาณว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเราไม่ไม่กล้าลบหลู่ว่าใครบังคับให้ใครเชื่อหรือใครไม่เชื่อเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะ